คือปัวมากเมนูแซ่บๆอีกหนึ่งเมนู คือเมนูตำข้าวปุ้นหรือว่าตำขนมจีน จะใช้เป็นขนมจีนอบแห้งนำมาลวก หรือว่าขนมจีนเส้นสดก็แซ่บไม่แพ้กันค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลย ชอบอะไรก็จัดใส่ลงไป เริ่มจากต้มน้ำให้เดือด พอน้ำเดือดเราก็จะนำขนมจีนอบแห้งลงไปต้มใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที สังเกตว่าขนมจีนเริ่มเหนียวนุ่มแล้วก็สีใสขึ้นแสดงว่าสุกแล้ว เราก็ตักพักเอาไว้ก่อนค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ เราก็จะนำกุ้งสดที่เราล้างทำความสะอาดและผ่าหลังเรียบร้อยแล้ว ลงไปลวกค่ะ การลวกกุ้งไม่ต้องลวกนานนะ เดี๋ยวกุ้งของเราจะไม่หวาน ลวกกุ้งแค่พอเปลี่ยนสีก็ตักพักเอาไว้ได้เลยค่ะ ต่อไปก็นำหมูยอหรือว่าไก่ยอนะคะ หั่นตามชอบ ลวกแค่แป๊บเดียวก็พอค่ะ เพราะว่าสุกง่าย ลวกเสร็จแล้วพักเอาไว้ ต่อไปก็นำพริกสดพริกแห้งกระเทียมตามด้วยผงนัวนะคะตำให้แหลก พอหลังจากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวลงไป แล้วก็มะกอกค่ะ วันนี้แม่ฝนใส่มะกอกนาด้วย เพราะจะทำให้รสชาติน้ำตำของเรามีความนัวแล้วก็เปรี้ยวหน่อยๆ ทีนี้ก็ฝานมะนาวลงไป ไม่ต้องบีบนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวเกิน หลังจากนั้นก็ใส่ถั่วฝักยาว แล้วก็มะเขือเทศที่เราหั่นเอาไว้ลงไปได้เลย ทีนี้เราก็จะปรุงรสนะคะ การปรุงรสก็จะใส่น้ำมะขามเปียกแบบเจือจางลงไป ตามด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำปลาร้า การตำขนมจีนเนี่ยจะต้องมีน้ำตำเยอะๆหน่อยค่ะ เพราะว่าถ้าเราตำน้ำตำน้อยเนี่ยขนมจีนจะดูดซับน้ำไปหมด เพราะฉะนั้นน้ำตำจะต้องเยอะๆ จะได้แซ่บนัว ชิมรสชาติถ้าอร่อยถูกใจแล้วก็ใส่เครื่องทุกอย่างที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปได้เลย คนเลให้เข้ากันเลยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดี เราก็จะใส่เป็นผักชีฝรั่งเพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็ความหอม เพียงเท่านี้เราก็ได้ตำข้าวปุ้นหน้าตาดีๆ แล้วก็รสชาติแซ่บๆแบบนี้แล้วค่ะทุกคน ทานคู่กับแคบหมูนะคะ โอ้โห ฟินไม่ไหว ใครชอบเมนูนี้จัดเลยค่ะ อร่อยไม่ผิดหวังแน่นอน คลิปนี้ถ้าชอบฝากกดหัวใจให้ด้วยนะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย